ทุกคนกลับมา กับผม โอ ที Channel อีกแล้วอะซึ่ง วันนี้ ทุกคนก็อาจจะเห็นผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตัวเองนะ คือ คือเรื่องเป็นแบบนี้ กระแสสปังกี้ คือมันโด่งดังไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่า กระแสสปังกี้มันจะดิ่งลงตอนไหนนะ แต่ถ้าเกิด กระแสสปังกี้ดิ่งลงเมื่อไหร่ ผมจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ แล้ว อย่างคือผมตั้งโปรไฟล์เป็นเกี่ยวกับสปังกี้แน่นอน หมายถึงรูปโปรไฟล์นะไม่ใช่เกม <laughs> เป็นสกายถ่ายรูป <laughs> โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ผมเล่นเป็น เอ่อ อันนี้นะ นี่นะ มีชื่อผมกับชื่ออันนี้นะ มาเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้โห สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ สไตล์ โอ้โห ลูกบอลลิ่งเหมือน โลโก้โค้กเลย <laughs> เหมือนโลโก้โค้กจริงๆเนาะ เออ โอเค เพลงนี่อย่างมัน ถ้าเราจะเลือกอะไรฮะฟังเพลงดีกว่าทุยไม่ใช่ เราต้องเล่นโบว์ลิ่งด้วยเออ อ่ะ ฟึบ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  ฟึบเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหใส่ เฮ้ย สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ น้ำมูกผม น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย โอ้เหลือสองอัน เออ ไม่ไม่เสียง ไม่เสียงโอ้เกือบลงลานท่อ เมื่อกี้เมื่อกี้เกือบลงลานท่อ ใจแล้วลานท่อ โอ้ไซส์อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ ผมต้องชนะเฮ้ย โอเค มา โอเค อืมโอ้โหห่างมาก ห่างกันเป็นวา อ่ะ ไม่โดนแน่นอนนะ เยี่ยมไปเลย หนึ่งร้อยหก ยังนี่อยู่เลย สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ <coughs> ผมพูดกี่รอบเลยเนี่ย คะแนนหนึ่งร้อยหก คะแนนแล้วปะ <laughs> โอเค เออ เออโอ้โห เออ สไตล์หรือว่าอันนี้ดีเนี่ย โอ้ สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ <coughs> ทุกคนช่วยนับหน่อยว่าผมพูดคำว่าสไตล์อย่างไม่น่าเชื่อไปกี่ครั้งแล้ว ไม่คือ นับด้วยนะ นับด้วยนะ ว่าที่ผมพูดเมื่อกี้ หมายถึง นับแบบ เออช่างมันแล้วกัน เออ จะนับอันนั้นหรือว่าไม่นับก็ได้อะ แล้วแต่ตามใจท่านผู้ชมเลย เพราะผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเหมือนกัน ตายอย่างไม่น่าเชื่อโอ้โห ตายแล้วมา <laughs> โบลิ่งเกมทีดี อุ๊ย เกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วอะ โอ้โห <laughs> มา ซาที่นี่ ฟึบ อยู่ตรงกลาง อืม โอกาสโอกาสที่จะล้มหมดน้อยมากอะ เอ๊ะหรือว่ามากมาก มาก อยู่ระหว่าง ชนตรงกลางเลยจังหวะนี้ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยอ้าว อ้าว อ่ะ อุ้ยสไตล์ยังไม่น่าเชื่อโอเค นะตาคนนั้นมั่งแล้ว นี่คือ เอ ไอ ใช่ไหม เล่นกับบอทเล่นกับ เอ ไอ เดี๋ยวนะ โอ้โหสไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ เอ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้โห เออ โอเคเกมจบแล้วอะ โอเคผมชนะ เรามาเล่นกันอีกครั้งดีกว่า อืม เล่นอีกแค่ครั้งเดียวก็พอนะ เอ้ย สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ ทุย อ่ะ โอเค เขาเรียกว่าสไตล์หรือเปล่า เขา ไม่ <laughs> รู้ แต่ผมพูดไปก่อนสไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ โอเค เอ้ย เหลือหนึ่งอันเหมือนกันเลย เฮ้ย เกือบ เกือบลงลานท่อ <laughs> เกือบลงลานท่อแล้ว โอเค คือถ้าเกิดลงลานท่อขึ้นมานี่ จะเป็นอะไรที่ ซวยเอามากๆเลยนะ <laughs> มา ซิมโคล่า เออ โอเค เฮ้ย เออ อู้ เหลือหนึ่งอันน่ะ โอ้โหสไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ double double กันเลยทีเดียว <laughs> double อุ้ย ลงไม่หมดแน่ๆ นั่นไง โอ้โห เหลืออีกสองอัน นี่หนึ่งกับสอง แล้วก็ tic tac toe ทอกติ๊กติ๊กติ๊ก tic tac toe ทุยไม่ใช่ <laughs> ร้องเพลงใหม่ซะละ โอเค ผมกลับมาแล้ว เฟื่อยโอ้โห สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ นี่ สี่รอบติดแล้ว มา ขยับลูกโบลิ่งนิดหน่อย แล้วก็พุ่งตรงใส่โบลิ่งทั้งหมด สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อฮะ โอ้โห อย่างเทพเลย เอ้ย เอ้ย ดุมดุมดุม นี่ผมจะฟังเพลงหรือว่าเล่นบอลลิ่งดีอะเล่นบอลลิ่งดีกว่า เออ เนี่ย ล่วงลงไปเลย ผมต้องชนะ เอ้ย โอ๊ยคือทำไมคะแนน เป็นเป็นแบบเนี้ย เอ้ย โอ้โหเหลือตรงกลางอ๋อดู ญาญาญา ทุย ไม่ไม่ไม่โอ้ โห สไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ double กันเลยทีเดียว อ่า <laughs> ผมอาจจะซื่อๆนิดหน่อยอะ น้ำมูกผมไหลอะ น้ำมูกไหล เฮ้ยโอ้โห เอ้ย คะแนนหลักร้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้วคะแนนแซงเรามาติดๆเอ๊ะชิมน้ำมูกไหล <laughs> น้ำมูกไหลเยอะมาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นี่ โอ้โห อืม โยนไป สไตล์เอา <laughs> นึกว่าจะสไตล์สิโน่ ญาญาญาทุย นี่มันพุ่งไปตรงกลางได้เลยอ่ะ ไม่ต้องเล็งไม่ต้องอะไรเลยคือโยนปุ๊บ ลูกพุ่งไปตรงกลางเลย ก็คือแบบสไตล์เลยอะ เหลือตั้งสองอัน โอเค เอ้ย มา เฟ้ย โอ้ยสไตล์อย่างไม่น่าเชื่อ มา โอเคที่เหลือก็รอ เอ ไอ เล่นไปอะ อืม ไปตรงกลางโอ้เหลือสองอันเหมือนผม โอเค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 ไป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  เฟี้ยง โอ้โห อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งฟึบโยนปุ๊บเกมจบเลยไอ้สไตล์ มาใครจะชนะกันแน่ใครจะชนะกันแน่ โอ้ย อุ้ยผมชนะอีกแล้ว จิ๊บจิ๊บนะจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บเลยอะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นี่สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย